สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel เช่นเดิม ความคืบหน้าเกี่ยวกับเงินดิจิทัล 10,000 บาท จากการสำรวจความเห็นนิด้าโพลสถาบันพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้าได้ออกมาเปิดเผยการสำรวจประชาชน เรื่อง โกรธไหม ถ้าเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟสที่ 2 ไม่ตรงปก ทำการสำรวจระหว่างวันที่ 7-9 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมา จากประชาชนที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป กระจายทุกภูมิภาค ทุกระดับการศึกษา อาชีพและรายได้ ทั่วประเทศ รวมทั้งสิ้นจำนวน 2,000 หน่วยตัวอย่าง เกี่ยวกับความคิดเห็นประชาชนที่มีต่อรูปแบบการจ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟสที่ 2 การสำรวจอาศัยการสุ่มตัวอย่างโดยใช้ความน่าจะเป็นจากบัญชีรายชื่อของฐานข้อมูลตัวอย่างหลัก Master Sample ของนิดาโพล สุ่มตัวอย่างแบบหลายๆขั้นตอน เก็บข้อมูลโดยวิธีการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์โดย กำหนดค่าความเชื่อมั่นร้อยละ 97.0 จากการสำรวจเมื่อถามถึงสถานะ การได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟสที่ 2 ของประชาชนพบว่าตัวอย่างร้อยละ 56.95 ระบุว่าอยู่ในกลุ่ม ที่จะได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่ 2 รองลงมาร้อยละ 23.95 ระบุว่าอยู่ในกลุ่มที่จะไม่ได้รับเงินใดๆร้อยละ 17.0 ระบุว่าอยู่ในกลุ่มที่ได้รับเงินสด 10,000 บาทไปเรียบร้อยแล้ว และร้อยละ 2.1 ระบุว่าไม่แน่ใจ เมื่อสอบถามผู้ที่ระบุว่าอยู่ในกลุ่มที่จะได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่ 2 และผู้ที่ระบุว่าไม่แน่ใจจำนวน 1,181 หน่วยตัวอย่าง เกี่ยวกับความรู้สึกที่มีต่อรูปแบบการจ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟส 2 ซึ่งก็ได้ความดังต่อไปนี้ รัฐบาลตัดสินใจยกเลิกโครงการไม่มีการจ่ายเงินไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือเงินดิจิทัล พบว่าตัวอย่างที่สำรวจร้อยละ 41.58% ด้วยกัน ระบุว่าโกรธมาก รองลงมาร้อยละ 34.38 ระบุว่าไม่โกรธเลยร้อยละ 14.56 ระบุว่าค่อนข้างโกรธ ร้อยละ 9.14 ระบุว่าไม่ค่อยโกรธ และร้อยละ 0.34 ระบุว่าไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจ หากเป็นการจ่ายเงินรูปแบบของเงินดิจิทัลวอลเล็ต นะครับแต่น้อยกว่า 10,000 บาทเช่นจ่ายแค่เพียง 5,000 บาทพบว่าตัวอย่างที่สำรวจร้อยละ 40.3 ระบุว่าไม่โกรธเลย รองลงมาร้อยละ 24.47 ระบุว่าโกรธมาก ร้อยละ 21.25 ระบุว่าค่อนข้างโกรธ ร้อยละ 13.64 ระบุว่าไม่ค่อยโกรธและร้อยละ 0.34 ระบุว่าไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจ หากเป็นการจ่ายเงินของรูปแบบดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท พบว่าตัวอย่างร้อยละ 60.54 ระบุว่าไม่โกรธเลยรองลงมา 17.53 ระบุว่าไม่ค่อยโกรธ ร้อยละ 12.11 ระบุว่าค่อนข้างโกรธ ร้อยละ 9.31 ระบุว่าโกรธมาก ร้อยละ 0.51 ระบุว่าไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจ และคำถามที่สำรวจต่อมาหากเป็นการแบ่งจ่ายรูปแบบเงินดิจิทัลวอลเล็ต เช่นงวดละ 5,000 บาท จำนวน 2 งวด ผลจากการสำรวจตัวอย่างร้อยละ 60.88 ระบุว่าไม่โกรธเลย รองลงมาร้อยละ 20.07 ระบุว่าไม่ค่อยโกรธ ร้อยละ 10.58 ระบุว่าค่อนข้างโกรธ ร้อยละ 8.30 ระบุว่าโกรธมาก และร้อยละ 0.17 ระบุว่าไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจ ท้ายที่สุด เมื่อสอบถามความคิดเห็นของผู้ที่ระบุว่าอยู่ในกลุ่มที่จะไม่ได้รับเงินใดๆจำนวน 479 หน่วยตัวอย่างเกี่ยวกับการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทของทางรัฐบาล ก็พบว่าร้อยละ 29.44 ระบุว่ารัฐบาลควรแจกให้กับกลุ่มทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะกลุ่มนั้นจะมีรายได้หรือทรัพย์สินเท่าไหร่ก็ตาม รองลงมาร้อยละ 25.47 ระบุว่าไม่เห็นด้วยกับการแจกเงินให้แก่กลุ่มใดๆร้อยละ 25.25 ระบุว่าเห็นด้วยเฉพาะการแจกเงินสด 10,000 บาท แก่กลุ่มเปราะบางผู้พิการเท่านั้น ร้อยละ 15.66 ระบุว่าเห็นด้วยกับการแจกเงินทั้งแบบเป็นเงินสดกับกลุ่มเปราะบางผู้พิการและแบบเงินดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่ 2 ร้อยละ 2.3 ระบุว่าเห็นด้วยเฉพาะการแจกเป็นเงินรูปแบบดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่ 2 เท่านั้นและสุดท้ายจากผลการสำรวจร้อยละ 1.88 ระบุว่าไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจ จากผลการสำรวจนิด้าโพลท่านจะสังเกตเห็นว่า ประชาชนที่ลงทะเบียนยังรอเงินดิจิทัลเฟสที่ 2 อยู่ รัฐบาลควรเร่งประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อให้เกิดความชัดเจนเพราะจากผลการสำรวจทุกคนก็ต้องการเงินเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือดิจิทัลวอลเล็ตก็ตาม เป็นการสื่อสารจากการสำรวจเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟสที่ 2 หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับการสื่อสารให้กับผู้ที่ติดตามรับชมช่อง YouTube HR Channel ขอบคุณครับ สวัสดีครับ